ครับ มา พอดีมานา ต่อตอนต่อมา ลุงเพิ่นหว่านปุ๋ยอยู่พุ้นเนาะ พ่นปุ๋ย พ่นปุ๋ย บ่ได้หว่านแล้ว เอาเครื่องพ่นเนาะ เพิ่นว่ามีหนูอยู่เทิงโพน นามึง นาผมนี่ล่ะ เทิงโพนไปเบิ่งเด้อ ว่าซั่นเด้อ โพนนี่ก็มี ผู้เทียมมาเอาหนูแผงอยู่ บ่ได้มาโดนแล้วทางนี้ ลงเป็นแปลนสิบ่มีอยู่เด้อ ย่างลงไปได้อยู่นี่ เข้าห้าง ว่าหนูเทิงโพนนี่มีว่าซั่นเด้ นี่ล่ะ โพนนาเจ้าของนี่แหละครับผม บ่ได้เฮ็ดดอกให้พี่น้องป้องปาย เทิงข่อย ให้เพิ่น ให้ลุงเฮ็ด ว่ามีหนูอยู่ว่าซั่น ไป แม่ สิตกน้ำเอา ย่างขึ้นไปโพนนี่ พี่น้อง ต้องใส่หลักดีๆ ล่ะ โอ้ ย่างได้ ย่างได้พี่น้อง บ่ตก บ่ตก โอเคอยู่ ไป บัดนี้ สำรวจเบิ่ง ถ้าผมมาห้าง มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เนาะ ถ้าผมมาห้างเนาะ ปลวกนำนาก็มีบ่เท่าใดดอก แต่ก่อนเป็นโพนจั่งซี้ล่ะ โพนหน่วยนี่บ่ใหญ่เด้ ยังจำได้อยู่ว่ามันเป็นกอไผ่หนามๆ เนาะ ที่แต่ก่อนนี่เนาะ แต่โบราณ โพนบางหน่วยนี่สูงกว่านี้ ใหญ่กว่านี้อีก ปวก ปวก ภาษากลางเอิ้นปวกเนาะ มันอยู่แนวกินกันหลาย นี่ยังปวกบ่ใหญ่อยู่ เนี่ย ถ้าผมมาห้างตอนเดือนนี้นะ หนูสิขึ้นอยู่นำโพนหมดละนะ โพนนะ ทางมัน นี่ฮูเปลว ถ้ามาห้างเดือน บ่จักมื้อนี่ เดือนพฤศจิกา ธันวา มกรา สิบ่ได้ห้างเลยเด้ เพราะพวกนี้สิบ่ได้แพร่พันธุ์หลายรุ่นว่าซั่นเถาะ แม่นอยู่อีหลีเพิ่นว่า ทางแปนอยู่ ครับผม นี่ นี่ หนูใหญ่อยู่ครับนี่ นี่ทางมันน่ะ ทางมัน ครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องให้เบิ่ง นี่ ทางมันลอดนำไม้ ไปลงไป งูใหญ่ หวยทางหุ่นก็มี ครับผม นี่ แม่นอีหลีนี่ หนูใหญ่อยู่ครับ เพราะทางใหญ่ พุ้น ก็อยู่ข้างล่างพุ้น พี่ ยกหวยพี่ ครับผม นี่ มันมากวดร่องฮูเก่า ครับผมเนี่ย มาให้เบิ่ง นี่ มีทางเที่ยวอยู่ ทางลอดน้ำไม้น้ำไหลไป นี่ก็ฮูเก่า ใหญ่เลย แข็งแท้ครับ ทางยังใหญ่อยู่ แม่ม ฮอยมิ่มเก่า ทิ้งฮังแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวมื้อแลง หรือมื้ออื่น หรือมื้อใดดี มาห่าง ครับผม มื้อแลงเลยดีมั้ง เอาฟ้าผ่ามาห่างครับผมนี่ โอเคครับผม มาไฮ่มานา แซ่บคือเก่า